สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู ไม้หอมที่ ที่ตัวไม่สวยนะครับ ที่ไม้ ไม่ค่อยจะมีรูที่หนานะครับ แบบว่า รูเขาจะบางมากเลยนะครับ บางแบบแทบจะแกะออกเป็นตัวไม่ได้นะครับ สำหรับไม้แบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะผ่า ผ่าเพื่อที่จะสับต้มนะครับผม เราก็จะผ่าลงไปเลยนะครับ ผ่าสับต้มนี้เราผ่ายังไงก็ได้นะครับ ผ่าไปเลย นี่ครับ ข้างในก็จะเป็น เนื้อไม้ผุๆแบบนี้นะครับ เนื้อไม้ผุแบบนี้เราจะแกะเป็นตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตลาดเขาไม่ต้องการนะครับ สำหรับไม้ที่ผุเป็น เป็นเซนที่ผุแบบนี้นะครับ เราจะเอาไปสับต้มนะครับ ต้มหรือเอาไปกลั่นเป็นน้ำมันแค่นั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะแกะออกมาเป็นตัวชิ้นงานได้นะครับ เพราะว่าผิวไม้ผุนะครับ เราก็จะผ่า ผ่าโดยการเอาไปต้มนะครับ นะครับ เราก็จะถากเป็น เราก็จะถากเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เราถากเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสี สีน้ำตาลนะครับ ถากเอาเฉพาะส่วนที่เป็น เป็นขอบของผิวไม้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะถากเอาเฉพาะ แค่ส่วนสีนี้นะครับ เราจะเอาไปตาก ตากแดดแล้วก็ จะไปบดเป็นฝุ่น แล้วก็เอาไปลงหม้อกันนะครับ หรือหม้อต้มอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเราจะไม่ทิ้งนะครับ ส่วนต่างๆของชิ้นงานนะครับ เราจะเก็บไว้นะครับ หรือชิ้นงานที่เราทำแล้วมันมันแตกหรือว่ามันพลาดไปโดนนะครับ เราก็จะถากเก็บไว้นะครับ อย่างอย่างนี้เราก็จะสับ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะเวลาเราไปไปบดโม่มันจะลงในเครื่องบดไม้ได้นะครับ ถ้าเราทำชิ้นใหญ่มันก็จะ ยากต่อการเอาไปสับบดนะครับ เราก็จะ ถากเอาส่วนที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับ เอาส่วนที่ ที่เป็นสี ที่เป็นเปลือกของ ที่เป็นชั้นของน้ำมันนะครับ ชั้นของ เนื้อไม้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่ดีก็จะเป็น ส่วนตัวที่ดีเราก็หาเอารูที่หนาๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เราจะแกะเป็นตัว นะครับ รูที่เขาเจาะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวไม่ดีมันก็จะเป็นเป็นรอยแตกนะครับ หรือว่ามีความบางนะครับ ตรงนี้บางมากนะครับ แบบนี้เราจะเอาไปต้มนะครับ เอาไปสับต้มกัน เราก็จะนำชิ้นงานเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาไปตากแดดแล้วก็บดมากันนะครับ ต้ม ครับผม